ครับนี่ปาเจโร่ 2017 2020 นะครับ อาการ daytime เสีย daytime เสียนะครับ แล้วอีกข้างเหลือง นะครับเสียข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่ง นะครับเสีย เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะเรามาลงให้ดูนะครับ การซ่อม daytime ปาเจโร่ เอาละครับเสร็จแล้วครับ daytime ปาเจโร่ซ่อมเสร็จแล้วอ้าวเปิดไฟ on ตัดเครื่อง โอเค เลี้ยวขวา ไปเลี้ยวครับเลี้ยวพร้อมเลย ครับ เลี้ยวซ้าย โอเค ครับเรียบร้อยครับซ่อม daytime ปาเจโร่นะครับ เดินมาไม่ติดนะนี่เต็มเส้นเลยครับสว่างกว่าเดิมอีก เรียบร้อยครับปาเจโร่ซ่อม daytime